สวัสดีครับ มาพบกับช่องกอล์ฟ พาเพลินแล้วนะครับผม เรากำลังจะไปถึงอำเภอหนองหานนะผมด้านหน้าของเรา นะฮะ อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับผม อันนี้ทางหลวงหมายเลขสองสองนะครับผม หรือว่าถนนมิตรยูนะครับผมถนนเส้นนี้ ก็ถึงว่าออกมาจาก นอกเมืองอุดรไกลอยู่นิดนึง อยู่นะครับผมอำเภอหนองหานนี้ นี่ครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็ไปเข้าไปตัวอำเภอด้านในนะครับผม อันนี้ตัวอำเภอด้านนอกนะครับผม เราก็ได้เข้าไปด้านในดูด้านนอก ก็แล้วกันนะครับผม อันนี้วิ่งมาจากอุดรมุ่งหน้าสกลนครนะครับผมเส้นนี้ตรงนี้ ไม่ใช่ขาเข้าไปอุดรนะครับผม ขามุ่งหน้าไปสกลนะครับผม สกลนครนั่นแหละครับ เลี้ยวขวาไปอำเภอกุมภวาปีนะครับผม จังหวัดอุดรอีกอำเภอหนึ่งนั่นแหละครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกนะครับผม สี่แยกหนองหานนะครับผม นี่ครับ สัญญาณไฟแดง รอสัญญาณไฟแดงอีกสักครู่หนึ่งนะครับผม จะค่อยดูกันต่อนะครับ ผมนะฮะ ครับก็ไฟเขียวแล้วครับผมเราก็ จะไปกันต่อเลยนะครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นที่ว่าการ อำเภอหนองหานนะครับผม นี่ครับอาจจะไม่เห็นนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะฮะ ด้านขวาก็จะเป็นโรงเรียนหนองหานวิทยานะครับผม ด้านขวาก็เป็น โลตัสไซต์ตลาดนะครับผมด้านขวามือของเรานะครับ ติดติดกันแล้วก็ ท็อปซูเปอร์สโตร์นะครับผมด้านขวามือติดติดกันกับเทคโกโลตัสไซต์ตลาดนั่นแหละครับ แล้วก็ขวามือก็จะเป็นโกเวอร์เฮาส์ด้วยนะครับผมติดติดท็อปซูเปอร์สโตร์นะครับผม สรุปแล้วร้านขายสินค้าร้านขายสินค้าก็ติดติดกันเลยนะครับผมเลือกเอาว่าจะเข้าอันไหนนะครับ ก็ห้างมีหลายรูปแบบนะครับผม ไม่ใช่ห้างดิครับ ร้านขายสินค้านะครับผม มีเยอะแยะไปหมดนะฮะ อันนี้ก็ถนนหมายเลขสองสองสองนะครับผม ผมบอกตั้งแต่เริ่มต้นคลิปแล้วนะครับผม ด้านขวาก็มีปั๊มบางจากเลยนะครับผม ใหม่เอี่ยมเลยนะครับผมสงสัยเพิ่งทำใหม่เพิ่งเสร็จนะครับผม ติดติดกันก็ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วยนะครับผม ติดติดกับปั๊มบางจากนะครับ นี่ครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหนองหานนี่แหละครับ ด้านขวามือของเรานะฮะ แล้วก็ด้านซ้ายมีปั๊มปตทด้วยนะครับผม ปั๊มปตทสาขาอำเภอหนองหานนะฮะ นะครับผม ด้านซ้ายมือนะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาเพลินต้องลาไปก่อนนะครับผม แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีสำหรับคลิปนี้ต้องกราบสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ